ม แม่หมูท้องแก่ค่ะ ก็วันนี้ก็ครบกำหนด สาม เดือน ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ ค่ะ ก็มีอาการหอบหน่อยๆนะคะ ด้วยอากาศที่อบอ้าวเหลือเกินค่ะ ฝนตกมาหน่อยเดียวค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ยังทันได้ดับร้อนอะไรกันเลยค่ะ อากาศก็อบอ้าว ขนาดนี้มืดแล้วนะคะ ก็ยังไม่วายอบอ้าวค่ะ แต่แก้วก็เอาน้ำรดที่พื้นไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็แม่หมูตัวนี้นะคะ เป็นแม่หมูที่ท้องมาแล้ว คอกนี้เป็นคอกที่สี่นะคะ ก็มารอดูกันนะคะว่าท้องนี้จะให้ลูกได้กี่ตัว เวลาคลอดท่าทางแกเยอะนะคะ เยอะยังไง ก็คือเวลาคลอดเนี่ย แกยืนคลอดนะคะ แกเบ่งลูก รุดออกมานี่เราต้องไวเลยนะคะ ช่วยหยิบลูก คือเป็นหมูที่คลอดทรงแปลกๆอะค่ะ ตัวอื่นเขานอนคลอดหรือไม่ก็นั่ง นั่งคลอดใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือเล่นยืนเลยค่ะ ยืนเลย เดี๋ยวเราไปดูราวนมกันนะคะว่ามีน้ำนมแล้วหรือยัง โอ้ยังค่ะ ยังไม่มีน้ำนมนะคะ ยังไม่มีน้ำนมเลยค่ะ ถามว่าก็ ก็ท้องนี้เป็นท้องที่ ที่สี่แล้วนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะให้ลูกกี่ตัวนะคะ โอเคค่ะ ถ้าบีบน้ำนมยังไม่มีน้ำนมอย่างนี้ก็คืนนี้เราก็นอน นอนไปก่อน แต่ถ้ามีอาการกระวนกระวายกระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้อง ก็ต้องมานอนเฝ้านะคะ ค่ะ ถามว่าแม่หมูเนี่ย สไตล์เขาคือดุดันค่ะ ดุดัน แล้วด้วยพื้นที่ของเราเป็นกรงแบบว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ มันไม่ใช่เป็นกรงคลอด พอไม่ได้เป็นกรงคลอดปุ๊บก็เวลาที่เขาจะแบบเจ็บปวด อาจจะแบบว่าแว้งเราได้ทุกเมื่อ อย่างนั้นแก้วต้องมีไม้วิเศษไว้ ไว้ติดตัวติดตลอดสำหรับช่วงช่วยแม่หมูทำคลอดค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติอย่างที่แก้วเคยเล่ามาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ถามว่าเราก็ไม่ได้ตีเขาจะเอาเป็นเอาตายค่ะ ตีเพื่อกำราบเขา ให้เขาสงบสติอารมณ์ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ เขาพร้อมชนกับเรา แล้วเราก็จะเจ็บตัวด้วยกำลังเขาอะ เราสู้ไม่ไหวอยู่แล้ว ถ้าเรามือเปล่าเนี่ย บอกได้เลย ตุยแน่นอนค่ะ ตุยแน่นอน เราอะตุยค่ะ อย่างนั้นเราต้องมีไม้ ไม้วิเศษติดตัวนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้คลอด ถามว่าด้วย อากาศมันอบอ้าว อ้าวอะค่ะ มันก็เลยทำให้เย็น เฮ้ย อะไรไม่ใช่เย็น มันทำให้ร้อน พอร้อนปุ๊บ โอ้โห โอ้แม่เจ้า ทุกวันนี้ค่ะ แก้วต้องรดน้ำสองรอบเลยนะคะ ช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมง แล้วก็ช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าเนี้ยต้องรดน้ำให้กับแม่หมูทุกๆตัวค่ะ เพราะว่าเขาร้อนค่ะ แล้วเขาทำให้เขาหอบหงุดหงิด โดยเฉพาะหมูแม่ลูกอ่อนเนี่ยค่ะ จะหงุดหงิดใส่ลูก จะพานไม่ให้ลูกกินนม จะเหมือนแบบหงุดหงิดอะค่ะ คือไม่สบายเนื้อสบายตัว และอากาศด้วยที่อบอ้าวค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องรดน้ำสองรอบ แต่ถ้าเกิดอากาศปกติก็คือรดน้ำรอบเดียวค่ะ ก็คือช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายเนี่ยค่ะ จะก็จะรดน้ำ แต่ตอนนี้อากาศแบบนี้แกบอกเลยต้องรดน้ำถึงสองรอบ ถามว่ารดน้ำสองรอบไม่รวมกับรอบช่วงบ่ายสามกว่าถึงบ่ายสี่ที่ให้ข้าวกินนะคะ ช่วงนั้นก็ต้องมีการรดน้ำอีก โอ้โหดูลูกดิ้น เห็นไหมคะ ตุ๊บ เห็นไหมลูกดิ้นลูกดิ้น ก็ลุ้นกันค่ะว่าอันนี้เป็นท้องที่สี่แล้วจะ จะ จะคลอด จะให้ผลผลิตเราได้กี่ตัว แล้วแม่แกนี่ มีอานุภาพในการคลอดค่อนข้างสูงเลยนะ แกบอกเลย ยืนคลอดค่ะ แล้วก็พร้อมแว้งคนค่ะ เหมือนแกเจ็บอะค่ะ นิสัยแกก้าวร้าวนิดนึงช่วงเวลาคลอด เราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเราต้องเข้าใจเขาอะค่ะ ว่าเขาเป็นแม่หมูสไตล์นี้ เป็นแบบนี้ คือเขาเป็นตั้งแต่คลอดท้องแรกแล้วค่ะ คือท้องแรกก็นอนคลอดตัวแรก พอตัวที่สองที่สามเนี้ยเริ่มยืนนั่งคลอด พออะไรอย่างเงี้ย พอสักพักนึงก็จะมีการยืนคลอดแล้ว พอหลังจากนั้นก็คือยืนคลอดเลยอะค่ะ คือถามว่าช่วงที่เขายืนอะไรเงี้ย เราจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ช่วงไหนแกจะมีมุมคลอดของแกคือมุมซ้ายกับมุมขวาบน เราก็ต้องเอาฟางรอไว้ให้หนาๆหน่อย เพราะว่าการลูกตกลงมากระแทกกับพื้นปูนที่แข็งๆลูกน็อกได้เลยนะคะ ไม่น็อกก็ไม่น็อกก็เอ๋อไปเลยอะค่ะ งั้นเราก็ต้องเอาฟางปู แล้วก็พอเวลาลูกคลอดเราก็รีบจับมาใส่ตะกร้าเอาไว้ในนี้ค่ะ ให้แม่เขาเห็นว่าลูกเขายังอยู่ในนี้ เพราะว่าการที่จับลูกออกไปข้างนอก เมื่อก่อนเราก็ทำแบบนี้ มันทำให้แม่หมูอ่ะ มันเกิดความแบบเจ็บท้อง แล้วก็หงุดหงิดงุนง่าน แล้วพานไม่ให้ลูกกินนม เราก็เลย สวัสดีค่ะ คุณพันประพร ปิ่นมณี ส่งสติกเกอร์มา ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ก็เล่าสู่กันฟังเรื่องแม่หมูท้องแก่วันนี้ครบกำหนดคลอดค่ะ เราผสมเทียมไปเมื่อวันที่ แปด เดือนหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ครบกำหนดคลอดคือ สาม เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน วันนี้ก็ครบกำหนดแล้ว ก็ไม่รู้ว่าท้องนี้จะให้ลูกกี่ตัว เพราะว่าเดิมทีอ่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาเคยให้ลูกประมาณ แปดถึงสิบ ตัว ค่ะ ก็มารอลุ้นกันตามวิสัยคนเลี้ยงหมู ดูท้องนะคะ ลูกดิ้น อันนี้หอบหน่อยๆนะคะ ด้วยอากาศที่อบอ้าวค่ะ แต่แก้วก็เอาน้ำราดที่พื้นปูแล้วนะคะ เดี๋ยวว่าจะราดอีกอะค่ะ ก็มาดูแลความเรียบร้อยอะไรกับหมูอะค่ะ เพราะว่าเราก็มีความวิตกกังวลเนาะว่าจะคลอดไหมหรืออะไรเงี้ย มาลองบีบเต้านมดูค่ะเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ก็ยัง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  โอ้โห ก็จับหน่อยละเนี่ย โอ้ย พอจับหน่อยก็ยังไม่มีน้ำนมออกค่ะ ก็โอเคค่ะ ในเมื่อยังไม่มีน้ำนมออกก็ค่อยชั่วหน่อย ก็คืนนี้ก็คงนอนไปก่อนนะคะ ค่ะ จะพามาชมอีกแม่หนึ่ง อีกแม่หนึ่งก็กำหนดคลอดเดือนต้นเดือนหน้าวันที่สิบค่ะ อันนี้ผสมเทียมไปเมื่อวันที่สิบสามเดือนหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เป็นแม่หมูท้องที่สองแล้วนะคะ ไอตัวนี้คลอดปกติไม่ก้าวร้าว ไม่ไม่งุนหงิดงุนงานขนาดที่ว่า ไอตัวนี้มันยืนคลอดไงคะ มันต่างกันไอสองตัวเนี้ย แล้วอยู่คอกติดกันเลยนะคะ ค่ะ ก็ไอเนี้ยตัวนี้นะคะ เป็นแม่หมูท้องที่สอง ท้องแรกคลอดลูกทั้งหมด สิบสาม ตัว ตายออกคลอดออกมาแล้วตายไปหนึ่งตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันตัวเล็กจ้อนนะคะ แก้วเลี้ยงไม่ทัน ให้นมกินไม่ทัน ก็สุดท้ายก็ตุยไปก็เลยเหลือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับท้องแรกนะคะ ค่ะ ก็มารอลุ้นตามแบบฉบับคนเลี้ยงหมูนะคะว่าจะคลอดให้ลูกได้กี่ตัว ค่ะ ดูจิ๋มนะคะ แดงเลย แล้วก็นมเป็นราวค่ะ ก็ลุ้นกันโอ้ลูกดิ้นลูกดิ้นลูกดิ้นค่ะ ก็เนี่ยคนเลี้ยงหมูอะค่ะ ก็จะประมาณเนี้ยสำหรับท้องแก่อย่างเงี้ย เราก็จะต้องเข้ามาดู ลักษณะอาการว่าแม่หมูมีอาการที่จะเจ็บท้องไหม ต้องให้ฟางไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจำเป็นต้องมานอนเฝ้าไหม ถ้าเคสที่มันแบบกระสับกระส่ายมีน้ำออก น้ำคร่ำออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องนอนเฝ้า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะคลอดเมื่อไหร่ แล้วก็เผื่อช่วยลูกเขาอะไรเขาเงี้ย เราก็พยายามจะลด การสูญเสียลูกหมูอะค่ะ เนาะ กว่าจะตั้งท้อง กว่าจะคลอดเนี่ย มันใช้ระยะเวลา เราก็อยากเลี้ยงเขาให้อยู่รอดครบทุกตัวค่ะ ค่ะ ค่ะ เออ มอง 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 ค่ะ เดี๋ยวว่าจะลดพื้นให้เขาอะค่ะ ค่ะ ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังนะคะ สำหรับคนเลี้ยงหมูอะค่ะ ชีวิตไม่มีอะไรมากค่ะ วนเวียนอยู่กับหมูเช้า ตั้งแต่ตื่นมายันก่อนนอนก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้เรามีแม่หมูแม่ลูกอ่อนสองคอกนะคะ เราก็ต้องมาดูแลเรื่องเปลี่ยนน้ำในรองตักน้ำทิ้งอะค่ะ แล้วใส่ยาไปใหม่ เพราะว่าลูกหมูอะชอบเยี่ยวขี้ในรอง ไม่รู้เป็นอะไรของเขาอะค่ะ เต็งก็กินนะคะ กินน้ำในรอง แล้วก็มาขี้มาเยี่ยวอะค่ะ เราก็ต้องตักน้ำออก ทุกครั้งที่แก้วเข้าคอกมาก็จะตักน้ำออกให้ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้อะค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ชีวิตวนเวียนวนเวียนอยู่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่แค่มาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับหมูหมูนะคะ งั้นแก้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้า ถ้าชอบในสิ่งที่แก้วนำเสนอ ก็เป็นการเลี้ยงหมูแบบบ้านๆ อยู่ที่อำ อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ค่ะ คอกนี้แม่ก็เป็นคนก่อขึ้นมากับพ่อนะคะ ช่วยกันไม่ได้จ้างนะคะ คอกหมูที่เห็นกันอยู่เนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นฝีมือตายายที่ช่วยกันทำ ไม่แต่ถามว่าหลังคา คือจ้างเขาทำนะคะ หลังคาเนี่ยเราเพิ่งเปลี่ยนหลังคาใส่กระเบื้อง เมื่อก่อนเนี้ยเป็นหลังคามันจะเตี้ยกว่านี้นะคะ หลังคามันจะเตี้ย แล้วก็หัวเดินชนได้ค่ะ แล้วมันร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ ก็แม่ก็ตามช่างมาให้มาเปลี่ยน อ๋อเป็นเหล็กอะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาเป็นกระเบื้องมีทั้งของใหม่แล้วก็ของมือสองค่ะ ก็ใช้ตามอัตภาพค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นหลังคาแบบนี้ยกสูงขึ้นเมื่อปลายปีหกสี่ ช่วงที่แก้วไม่ได้ทำงานที่บริษัทแล้วค่ะ ก็แม่ก็มองว่ามันต้องเป็นหลังคาเพราะฝนตกมันรั่ว แล้วก็เตี้ยเกินร้อนแม่หมูเนี่ยอยู่ลำบากค่ะ แม่หมูท้องๆเนี่ยอากาศอบอ้าวแล้วเจอหลังคาเตี้ยๆยิ่งรับความร้อนเข้าไปเต็มๆอะค่ะ ค่ะ แต่ถามว่าก็ภูมิใจนะคะที่มีพ่อกับแม่ เป็นต้นแบบในการขยันอดทน สิ่งไหนทำเองได้ทำเองค่ะ นี่ก็ลองที่แกทำเองนะคะ ค่ะ ถามว่าแบบอย่างที่ดีกับลูก ค่ะ มองมองมอง มองเหลือบ ค่ะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่า จะยังไง เดี๋ยวพามาดูหมูแม่ลูกอ่อนนะคะ ตอนคอกนี้คลอดไปเก้าตัวนะคะ แต่ตุยไปหนึ่งตัวค่ะ ป่วย เอาไม่อยู่ เนี่ยค่ะ น้ำที่แก้วบอก เดี๋ยวแก้วต้องวิทย์ออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้ เพราะว่า เขาจะเข้าไปขี้ไปเยี่ยวอย่างเงี้ย เราก็พยายาม ที่จะวิทย์ออกทุกครั้งที่เข้ามา ค่ะ ก็นี้ได้อายุได้ ยี่สิบสี่ วันวันนี้ค่ะ ได้ ยี่สิบสี่ วันวันนี้ค่ะ งั้นแก้วก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวแก้วค่อยมาอัปเดตใหม่ว่า หมูคลอดลูกได้กี่ตัวอะไรยังไงค่ะ งั้นแก้วไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ